สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับ มี นางพยาบาลท่านนึงนะครับ บอกว่าอยู่โรงพยาบาลเอกอุดรนะครับ ที่จังหวัดอุดรนี่ตามคลิปนี้นะครับ สืบเนื่องจากนี้ครับเขาบอกว่า ผมเอาเด็ก ไปรักษาพยาบาลนะครับ ลงชื่อไว้ลงทะเบียนเป็นชื่อผมนะครับ เป็นชื่อผม แล้วผมก็ลองไปเอาชื่อเด็กคนนั้นไปลองค้นหาใน Facebook ดูนะครับ ไปค้นหาใน Facebook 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 ฟึบชื่อน้องนะครับ บอกว่าน้องอายุสามขวบชื่อนะผมจดไว้แล้ว นะกนกวัน กนกวัน ชัยสงครามนะครับอ่าผม ค้นหาใน Facebook นะครับนี่นี่นี่ ค้นหาไปแล้วอ่าไม่เห็นนี่นะครับ ก็มีแต่คนมีอายุทั้งนั้นเลยนะครับ Discuss พอเลื่อนไปปุ๊บก็มีแต่ทีเด็ดนี่นะครับ พวกเกี่ยวกับการพนันนะครับ พวกเกี่ยวกับการพนันทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็โอเค ผมจะลองโทรถามทางโรงพยาบาล เอก อุดรดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ว่าเขา เอาไปแจ้งไว้จริงไหมหรือว่ายังไงครับเพราะว่ากังวลใจอยู่นะครับเผื่อเกิดมีเหตุการณ์ที่เขาแจ้งมาจริงๆ แล้วเราจะได้แก้ไขได้ถูกต้องนะครับ ค้นหาใน Google ครับ เอกอุดรนี่ เอกอุดรโทรเลยนะครับ เป็นเบอร์ของเป็นเบอร์เบอร์สำนักงานหรือเบอร์อะไรผมพูดไม่ถูกเบอร์ลำโพง
โรงพยาบาลเอกอุดรบริการค่ะ
สวัสดีครับโรงพยาบาลเอกอุดรใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อ่าพอดีเมื่อวานนะครับพี่มีนางพยาบาลท่านนึงนะครับโทรมาบอกผมว่า
ค่ะ
ผมเอาเด็กอายุสามขวบไปรักษาพยาบาลไว้ห้องผ่าตัด ไอ ซี ยู
ค่ะ
อ่าชื่อเดี๋ยวผมผมน่าน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมก็เลยอยากรู้ว่ามันมันเป็นจริงไหมผมเลยโทรถามโทรสอบถามมาพี่
เป็นเบอร์มือถือโทรเข้าเหรอคะ
อ่าใช่ครับเบอร์มือถือครับอ่า
ค่ะไม่ใช่เบอร์โรงพยาบาลนะคะถ้าเบอร์โรงพยาบาลจะเป็นศูนย์สี่สอง
อ่าเป็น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 เบอร์มือมือถือครับ
ค่ะ ไม่ใช่เบอร์โรงพยาบาลนะคะ
อ๋อเดี๋ยวผมขอสอบถามหน่อยว่าพยาบาลชื่ออนัญญากิตติยวงศ์มีไหมครับชื่อนี้
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เด็กอ่าชื่อ
ชื่อกนกวรรณก็ไม่มีค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีคนโทรมาสอบถามเยอะแล้วใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีค่ะ
ครับครับครับไงก็ต้องขอขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ อ่าสรุปนะครับเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ เราก็ โทรไปสอบถามให้รู้กันเลยทีเดียวว่าถูกไหมนะครับ ทางโรงพยาบาลยืนยันมาแล้วนะครับว่า อะไรนะ อ่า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  ไปไหนแล้ว ว่าแพทย์เอออะไรนะพยาบาลชื่ออนัญญากิติยวงศ์ไม่มีนะครับแล้วเขาก็สวนกลับมาเลยว่า เด็กหญิงกนกวรรณชัยสงครามไม่มีนะครับผมไม่ทันได้บอกชื่อเขาเลยนะครับ งั้นก็แสดงว่าต้องมี อ่ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่เอาข้อมูลส่วนตัวผมไปขายนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหน่วยงานไหนนะครับ เขาเขารู้จากบัตรประชาชนผมหมดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ ก็ โอเค ตามนั้นนะครับ ขอบคุณครับ